กันด้วยนะครับผมวันนี้กับผม Joyous TV นะครับเดี๋ยวในวันนี้จะมาเล่น Life of Floppa อี พี ที่สองนะครับซึ่งใน อี พี นี้นะครับผมเราจะมาเล่น Ending กันนะครับผมก็คือ เราจะมาขอพรไอ้เฮียนี่นะครับครั้งสุดท้ายนะครับสิบหกล้าน เมื่อเราขอเสร็จนะครับ เราก็กด Ascend ได้เลย โอ้ย แนะนำว่า อืม ยังไงเอ่ย ยังไงครับ ยังไง โอเค พอเราเซฟเสร็จแล้วก็จะมาอยู่กับเอเวนนี่นะทุกคน พระเจ้านั่นเอง God Floppa โลหะ จะอยู่ที่ไหน อยู่ในช่วงเวลาระหว่างเวลากับ speak คุณสามารถเรียกฉันได้ว่า Elder Floppa โอเค แล้วฉันต้องการอะไร แต่ว่านายเข้ามาแต่ว่ามึงเข้ามาใน วังของกรู มันคิดอะไรอยู่ข้างหลังของคุณ มันคือ Time Cube Time Cube กันหรือ Can I have it? What no run แน่ใจ นานาสามารถมีมันได้ โอ้ thank you มันยากมากๆนะแต่จะเป็นไปไม่ได้เลย มีกาดอยู่ อ๋อ เป็น obby นะครับ ข้างหลัง ผมอาจจะอ่านไม่ทันนะ โอเคเราต้องไปพยายาม คือผมเข้าใจแหละว่ามันต้องการอะไรแต่ว่าผมอธิบายไม่ถูก ก็คือต้อง obby เอาเราต้องคือต้อง obby ไปเอานะครับ ก็ก็ค่อนข้างที่จะเล่นมุกอะไรเงี้ย เอาไอ้เหี้ย ตรวจไม่ผ่านได้ไงอะ เมื่อกี้เอาเอาไอ้เหี้ยกูตรวจกดไม่ติดเฉย ผมไม่เก่ง obby ในมือถือเท่าไหร่ เอ้ย ทำไมกูกดตรวจไม่ติดวะไอ้สัตว์ หน้าจอมันชอบหันเองอะดีนักอะ โอเค บองจู ดูสิฉันได้อะไรมา นั่นมันโคตรง่ายเลย โอเค มาทำไม่ได้ไม่รู้ เออฉันออกยังไง กลับไป แต่ว่าฉันถูกวาร์ปมา โอเค ฉันจะวาร์ปนายกลับไป thank you อยากกลับมา โอเค เรียบร้อยฮะ Floppa กูเป็นเทพเจ้าไปแล้ว โอ้โห โอเคฮะ เราจะทำอะไรต่อดี เดี๋ยวเรากด save ก่อนแล้วกันเนาะ พอเรากด save เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะไปซื้อของที่อยู่ด้านล่างกันนะครับผม ขออนุญาตซื้อไอ้เหี้ยนี่ก่อน มันจะทำให้พืชด้านหลังเหมือนเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ ผมอะไรอะไรวะอะไรอะไรแสงอะไรอะไรแสงแสงสักอย่างผมจำไม่ได้ละ ผมลืมมัน greenhouse อ่ะผมผมรู้ว่ามันเรียกว่า greenhouse อ่ะแต่ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรในภาษาไทย ซึ่งมันก็จะโตไวขึ้น มันให้เยอะปะให้เยอะอยู่นะผมไม่แน่ใจว่ามันแปลงแล้วเท่าไหร่ นะครับไม่รู้เลย อันนี้เรามี time cube ไปทุกคน ผมเอาดาบเก็บไปก่อนดีกว่า มันจะไม่มีการประทะ อุกกาบาตก็ไม่ตกกระดุมก็ไม่เปิดปัญญาอ่อนชิบหาย แต่เข้าไป อ่ะผมกด save อีกรอบนึงเพื่อความชัวร์ มาดูครับว่าจะซื้ออะไรได้บ้าง มี Time Machine กับ Mysterious Orb นะครับทุกคน อะไรดีวะ ผมเอาอะไรดีไม่รู้นะครับ เขาบอกว่าไอเทมนี้จะสามารถจบเกมได้ เราแนะนำว่าให้คุณ save ก่อนที่จะซื้อนี้ไอเทม นะครับผมก็คือ เราก็ไปกด save ก่อนแล้วก็ค่อยกด yes นะครับไม่งั้นเกมจะไม่งั้นเกมจะพัง หรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจ หล่นข้อม วันนี้โจรบุกทุกคนไอสองตัวนี้นี่คือสบายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ เช็คของก่อน เท่าไหร่หนึ่งบีหนึ่ง billion โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอ พวก bandit ไปก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยกด yes นะทุกคน มาครับผมกดแล้ว ผมกด save แล้วก็กด save ก่อนนะแล้วก็ค่อยกดซื้อนะครับไม่งั้นก็จะ crash แล้วต้องเริ่มเล่นใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ มาแล้วอันนี้ผมซื้อเป็น Mysterious Orb นะทุกคนเดี๋ยวผมเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะซื้อ Time Machine เราจะซื้อทั้งสองชิ้นนะครับ เฮ้ยโอ้โหเบอร์เกอร์เหรอเบอร์เกอร์ recipe หนึ่ง bread หนึ่ง beef แล้วแล้วมึงเพิ่งมาตอนนี้นะ อะไรอะ ลำน้ำสะท้อนเหรอ วันนี้ อุ๊ยอะไรวะเนี่ยมีแต่ลูกตา มันมองเราด้วยวะ ไม่ไม่ เหมือนมันเราพาเราย้อนเวลาหรือเปล่าไม่ใช่สิ time machine คือย้อนเวลาเหมือนมันเหมือนพันอุ้ยเหมือนพันพันเหี้ยอะไรเหมือนมันพาเราแบบ เขาเรียกว่าไงอะ โอ้แต่ผมเห็นนึกแก่เสียดายเงินนะตั้งแปดแปดร้อยล้านว่ะ เงินมันเยอะมากแต่ว่า รู้เลยนะครับว่าเราไม่มีสิทธิ์กด save นะไม่งั้นมันก็จะอยู่ในนี้ตลอดกาลนานเทิน เพราะฉะนั้นกลับไปก็ต้องเหลือสองร้อยล้านสินะ ไม่เป็นไรหรอก มันมันค่อยๆพาเราไปโลกกว้างหรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจดูดิ เหมือนเดิมทุกอย่างแต่เพียงแค่เปลี่ยนด้านนอกอะ เปลี่ยนเป็นทะเลทรายนะ ยิบเหล็กอู้นรกครับ เมื่อกี้เบอร์เกอร์ recipe เป็นเลยเปล่าดูไม่ทันอ่ะ เหมือนผมเห็นว่ามันจะมีสอง B ป่ะ สอง B ที่เป็น bread กับ beef ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ไหม ผัก แล้วก็ tomato ป่ะ เออ น่าจะใช่ ไฟต่ำใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมทำเบอร์เกอร์ เอ้ย ถ้าทำเบอร์เกอร์มันจะ มันก็ไม่ล็อกดิเดี๋ยวผมทำก่อนเผื่อการลืมการลืม การลืมไว้ก่อน อุ้ย อันนี้อยู่ในโลกทีวีเหรอ ทีวีครับทุกคน มันก็ไม่ล็อกกันดิ เออ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราทำถูกไหม ถ้าเราทำถูกเดี๋ยวเราก็ ค่อยทำใหม่ ในโลกธรรมดา อันนี้เรา test ไว้ก่อน ใน อี พี หน้าผม spoil เลยนะครับ ว่าเราจะสู้กับบิงกัสนะครับ ที่เป็น car magnet ที่เราต้องเอาเด็กไปสังเวยอ่ะ อุ๊ย อันนี้แล้วเนี่ย เหมือนเป็นป่าปะ swamp ไหม คล้ายๆ เออ แล้วมันจะไปจบตรงไหนวะ อู้ อู้อู้อู้ อู้ อู้อุ้ย อวกาศว่ะ อุ้ยลงได้ปะเนี่ยชิบหายแล้ว ถ้าผมตกไปนี่ตายปะเนี่ย ไม่ใช่ตายดิ จะ จะถือว่าแบบเป็น อะไรหรือเปล่า อันนี้เราได้เบอร์เกอร์มานะฮะ เบอร์เกอร์ recipe ผมจำได้ละ ถ้าไม่กินแบบ อุ้ยร้อยห้าสิบเลยโคตรเวอร์ จะร้อยล้านแล้วเนาะ เอ้ยไม่ใช่จะพัน จะหนึ่ง billion ละ อย่าหวังทุกคน อย่าหวังว่าจะเล่นอะไรในอัปเดต เอ้ยใน ending นี้ กลับไปก็สองร้อยล้านเหมือนเดิม เบอร์เกอร์ recipe ก็น่าจะหายด้วย แต่ผมจำได้อยู่ ผมคิดว่า อันนี้เป็นโลกอาหารใช่ไหม meat อันนี้น่าจะเป็น meat เลยนะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อเนื้อไง ผมเรียกว่า food ไม่ได้นะ มันเป็นเหมือนเนื้อมากกว่า ไอ้เหี้ย แล้วมันจะไปสิ้นสุดตรงไหนวะ เอาจริงกูรู้แต่กู เอ้ย นี่ไง บ้าน อันนี้คือบ้านนะครับ นี่ อันนี้คือ ending ก็จะมีเป็น โอ้โห อันนี้คือ happy ending นะ หรือว่าเป็น good ending นั่นเอง ก็จะเป็นกลับบ้านนะทุกคน ราชาฟอปป้า นี่คือจบแล้วนะครับ อัปเดตแรก อ่ะ ทัวร์ก่อน ดูครับ นี่กลับมาอยู่ในโลกของ แมว ห้องแมวนะครับ มีที่ฝนเล็บ มีอะไร มีลูกบอลอะไรพวกนี้นะครับ สุดยอดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกอัพเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่ง ending กันดีกว่า โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปรอเล่นอีก ending หนึ่งนะครับผม แต่ผมขออนุญาตทำเบอร์เกอร์ก่อนนะครับผม ตัดมาทำไมก็ไม่รู้นะตอนนี้ แต่ ก็แหละ ขออนุญาต นะครับ โอเค อันนี้ก็คือ อ่ะ อันนี้คือทอฟฟี่แล้วกันนะ มี one mil นะครับ โยโย่ทุย one million นะครับ มี home แล้วก็มี one billion นะที่เราเล่นไป ตอนอัปเดต เอ้ยทุยตอน ending นะ ending ของ home นะ ต่อไปจะเป็น ending ของ Time Machine หรือว่า เอ้ยไม่ spoil ดีกว่า ไม่ spoil ดีกว่า เพราะอะไรครับ เพราะผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ทุย ไม่รู้จริง ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่นะครับว่าผมจะเอา auto click หรือว่าจะเอา homemade เอ้ย roommate ดีนะ เออ สรุปคือไอ้ roommate นี่ก็คือแบบ สุดยอดอะ ตอนนี้ สุดๆอะ จะว่าไปว่ามันก็สุดเหมือนกันนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเล่นอันต่อไปแล้วนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อนี่ก่อน เอา roommate นะทุกคน เพราะว่าไงเราต้อง เอ เอฟ เค อยู่แล้ว ผมคิดว่านะ การที่มี roommate น่าจะเป็นอะไรที่ดี ส่วนเรื่องกฎนี่ ที่หลังเลย ผมมี auto click ส่วนตัวนะครับ เน่โคตรคม โอเค ไอ้พูดว่าทำเพลงนะครับ backroom ไม่เปิดสักทีด้วย อันนี้ใช่ปะ กดเลย กดละ อ๋อ นี่ไง Time Machine น้อง ไอ้เหี้ยเป็นส้วม ยังไงครับ โอเคครับ ตอนนี้เหมือนเราอยู่ในป่านะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เราย้อนกลับมาในยุคคนเผ่าเลย ในยุคคนป่าเลย เอาทางคิวมา บอกว่าต้องการ stick โอเค no ติดคิว for stick เอาละ อยู่ไหน somewhere somewhere โอ้โห แล้วมันมืดเกิน ไอ้เหี้ย มันมองแทบไม่เห็นเลยนี่หว่า stick อยู่ไหนได้บ้างวะทุกคน ผมไม่รู้ ชิบหายละ มันมืดมากเลย เดี๋ยวขอเดินดูก่อน มีโอกาส ผมว่ามันอยู่รอบหิน ไม่ก็ ต้องเอา time cube มาใส่ว่ะเอ้ย อ๋อไม่ใช่ ตกใจ เขาทำเด่นได้ป่ะ หรือว่าเขาทำได้แค่นี้ หมายถึง stick โหมืดขนาดนี้ ข้างบนขึ้นได้ด้วย โอ้ชิบหาย กูจะหาเจอปะวะ ยิ่งหาของยิ่งไม่เก่งด้วย มันมองไม่เห็นเลยอะโอเคครับ ตอนนี้เราเจอแล้ว โคตรมืดผมบอกเลย มองแทบไม่เห็น ผมไม่ถ้าไม่ปรับจอเนี่ยคือมองไม่เห็นอะมันมืดมาก โอเค บูกา is uga buga he stick buga uga buga the club uga uga time cube โอเค แล้วก็ไปใส่ อูกาบูกา yeah you stick ไปต่อ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่อีกหนึ่งที่อะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ อ๋ออยู่ไหนเนี่ย Bingus War happen Bingus War อ๋อนิวเคลียร์โอ้อ๋อฉันมาจากอดีตนั่นนั่นโกหกอันชีนั่นมันทาเลตแต่ว่าฉันต้องการคิว remove it it will the bomb ประมาณว่าถ้าเอาออกก็คืออ้าวที่หลังฉันจะยิง ไปเลยจุดๆฉันก็จะรอ ฉันไม่มีกระสุน เอาละ ถ้าเกิดว่าออกมามันจะระเบิดนะครับ เอาละเอาโกหกนี่หว่าก็แค่คุยเฉยๆนะครับ แล้วมาอยู่กลางวงไฟไง โคตรเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสง โอเคตอนนี้เราได้แบตแล้วเป็นนิรันดรครับผมเฮ้ย คุณไปได้วะมันไม่ได้ ผมกดผมกดคุยไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะคุยได้ละโคนิจิวะ you again มีปัญหาหรือเปล่า ใช่ ฉันไม่สนใจแต่ว่าถูกจับเราอยู่ในเราถูกจับกุม การท่องอนาคต การใช้ time machine ถือว่าเป็นอะไรที่ผิดกฎใน dimension นี้ท่านบอกแล้วแล้วเขาเออดิวโอเคตอนนี้เบอร์ enjoy อยู่ในคุกนะครับ nowhere นะครับไม่ใช่สับสน นี่คือ nowhere ใน The Void นะครับ ในหลุมดำหรือเปล่า Either use how long one or two one or two หนึ่งถึงสองชาตินะครับ ฉันเกลียด ฉันเกลียดนายซายูนาระครับ เราก็จะติดอยู่ในนี้ไปตลอดกาลนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ ปิดไปด้วยฉากจบที่เราติดอยู่ในคุกแห่งกาลเวลาในโลก ในโลกของ Void นะครับ ไปตลอดกาลนะครับเนื่องจากว่าการที่เราทำการท่องเวลานั้นมันถือว่าผิดกฎนะในมิติแห่งนี้นะครับ อันนี้คือเข้าใจง่ายๆนะครับเรียนพูดไม่ทันนะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย